สวัสดีครับ สำหรับใครที่ซื้อรถเกี่ยวมือสองมานะครับ จำเป็นต้องถอดนะครับถอดทุกชิ้นเพื่อดู หลักๆคือสนิมนะครับ อันนี้นี่นะครับ อันนี้ เอ้ วงเดือนนะ ด้านในก็เป็นสนิมนะไอ้ฝั่งนี้เป็นสนิมทั้งหมดนะครับก็คือ ถอดออกขัดแล้วก็ทาสีหยุดสนิมนะครับมันจะมีสีที่หยุดสนิมได้นะ เราซื้อชนิดนั้นมาทานะครับแล้วก็ สำหรับลูกปืนนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดไปเลย นี่จุดที่มัน จุดที่มันอยู่ติดกันนะมันจะเป็นสนิมแบบนี้นะครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าเราทำไมต้องถอดออกมานะ ถอดออกมาเพื่อขัดสนิม ทาสี เพื่อหยุดสนิมแล้วก็ทาสีจริงนะครับแล้ว รถจะได้อยู่กับเราไปอีก อย่างน้อยก็ห้าปีนะครับอันนี้รถคันนี้น่าจะ สิบห้าปีแล้วนะ ดี ซี หกแปด นะครับ อันนี้น้ำมันรั่วเราถอดวันนี้นะครับ นี่อยากที่อยากจะให้ดูอยากให้ถอดก็คือว่า จุดที่มันแนบกันนะ จุดที่เหล็กแนบกันนะ มันเป็นสนิมหมดเลย อันเนี้ยคือเราต้องทอดถอดแยก เพื่อขัดสนิมนี้ทาสีหยุดสนิมแล้วก็ทาสีจริงทับไว้นะครับ แล้วเราจะได้เหมือน เหมือนได้รถใหม่นะแต่ไม่ใช่ว่าใหม่เพราะว่าเหล็กมันก็โดนสนิมกินไปบ้างแล้วแหละแต่ช่างมัน แต่มันก็จะอยู่กับเราไปอีก อย่างน้อยก็ห้าปีนะครับ นี่ดูจุดเนี่ย จุดที่มันแนบกันจะเป็นสนิมหมดเลยเนี่ย เนี่ยโดยเฉพาะพวกนี้ เนี่ยอันนี้คือเป็นสนิมนะทาสีอยู่สนิมไว้ ดู ก็คือ จุดที่มัน เหล็กอยู่แนบติดกันเนี่ยมันจะเป็นสนิมหมดเลย นะ นี่คือเจียขาดออกนะครับแล้วก็ทาสีอยู่สนิมไว้แล้วก็เดี๋ยวจะลงสีจริงอีกทีนึง ด้านหลังด้านหน้านะครับ อย่า ไม่แนะนำให้ซื้อมาแล้ว มันเดินได้เกี่ยวได้แล้วไปเกี่ยวเลยนะครับเพราะว่า ซ่อมอยู่ทุ่งนา ยากกว่าซ่อมอยู่บนพื้นปูนอย่างนี้นะ อันนี้คือ ตรวจเช็คทั้งหมดนะครับโรลเลอร์มีปัญหาหมดเลย ต้อง เปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้เขา modify มา มันจะแก้ยากนะครับเพราะตรงนี้คือบูชตัวนี้หลวมนะ เนี่ย ต้องเปลี่ยนตรงนี้นะซึ่งเป็นงานหินเลยนะครับ แกตัด เราลองเจียดูแล้วไม่ไหว นี่จุดที่ยากที่สุดคือจุดที่ แก้บูชเพลา roller นี่นะครับหลวมทุกอันเลย เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ ส่วนโครงสร้างด้านบนมันไม่เท่าไหร่ไงเราถอดแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนอะไรมันง่าย จุดที่ยากที่สุดคือช่วงล่างนั่นแหละ ส่วนถังอุ้มนะครับเช็คแล้วแล้วก็ท่อ ชุดนี้ลูกปืนแน่นดีไม่มีอะไรเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับไอชุดเนี้ยก็เลยไม่เสีย ฝากไว้นะครับใครที่ ซื้อรถเกี่ยวมือสองมาถ้าให้แน่มั่นใจว่าเราจะไม่เสียหน้างานนะ ถอดทุกชิ้นนะครับเปลี่ยนตลับลูกปืนใหม่ ตรงไหนเป็นสนิม ถอดออกมาทาสีใหม่แล้วค่อยประกอบนะครับ แล้วรถจะอยู่กับเราไปได้อีกนานนะครับอย่างน้อยก็ห้าปีแหละ คันนี้ถ้า คันนี้ซื้อมาแสนห้านะ ตรวจเช็คและเปลี่ยนอะไรอีกประมาณหนึ่งแสนก็เป็นสองแสนห้า อันนี้ไม่ได้คิดค่าแรงนะ ค่าแรงทำประมาณสองอาทิตย์ได้นะ สองแสนห้าถ้าเขาอยู่กับเราไปอีกห้าปียังไงก็คุ้มนะครับเพราะว่า ถ้าปีหนึ่งเกี่ยวได้ สองร้อยไร่อย่างเงี้ย สองปีก็คืนทุนละ โอเคสำหรับใครที่ซื้อรถมือสองมานะครับ อย่าลืมตรวจเช็คก่อนลงนานะครับผมสวัสดีครับ